หนึ่ง
ต่อไปเป็นการปฏิบัติในท่า ติดดาบสำหรับแบบฝึกบุคคลท่ากระบี่ที่ใช้ในขบวนสวนสนามจะมีการแบ่งจังหวะออกเป็น8จังหวะ ในขั้นแรกจะให้นายตำรวจปฏิบัติปิดจังหวะพร้อมนับ คำบอกคำสั่งใช้คำบอกคำสั่งว่าติดดาบ ขบวนสวนสนาม ติดดาบ
หนึ่ง
จังหวะที่หนึ่งให้ละมือขวาขึ้นมาจับด้ามกระบี่โดยให้หัวช้างอยู่ในอุ้งมือขวามือซ้ายคีบจับ ฝักกระบี่ลักษณะท่าตรง มือขวา จับบริเวณด้ามกระบี่โดยให้หัวช้างอยู่ในอุ้งมือขวา ต่อไป
สอง
จังหวะที่สอง ให้ดึงกระบี่ขึ้นมาสูงจากฝัก ประมาณ1ฝ่ามือ มือซ้ายยังคงคีบจับฝักกระบี่อยู่ในลักษณะท่าตรงส่วนอื่นอยู่ในลักษณะท่าตรง ต่อไป
สาม
จังหวะที่3ให้ชักกระบี่ออกมาให้สุดพร้อมกับสลัดไปด้านหน้าและดึงเข้าหาตัวในจังหวะนี้ให้ปฏิบัติต่อเนื่องกันไม่ค้าง กระบี่ไว้ตรงด้านหน้าให้ปฏิบัติต่อเนื่องกัน โดยมาสิ้นสุด ให้กระบี่อยู่บริเวณด้านหน้า โก่งกระบี่อยู่แนวเดียวกับระดับคาง โดยให้โก่งกระบี่หันออกไปทางด้านซ้ายมือ นะครับ ต่อไป
สี่
ต่อไป
ห้า
จังหวะที่4และจังหวะที่5เป็นจังหวะฟรี การปฏิบัติเพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิบัติแบบฝึกบุคคลท่าอาวุธในขบวนสวนสนาม ต่อไป
หก
จังหวะที่6ให้ล้ามือขวามาอยู่ด้านข้างลำตัวโดยให้โก่งกระบี่หันออกมาทางด้านหน้า แนวใบกระบี่อยู่ในร่องบ่าทางด้านขวา การจับ กระบี่ให้ชี้นิ้วหัวมือและนิ้วชี้ขวาประคองจับกระบี่ให้อยู่ลักษณะ ขนานกับลำตัวตั้งฉากกับพื้น ต่อไป
เจ็ด
ต่อไป
แปด
จังหวะที่7และจังหวะที่8เป็นจังหวะฟรีเพื่อให้การปฏิบัติสอดคล้องกับแบบฝึกบุคคลท่าอาวุธในขบวนสวนสนาม ต่อไปเป็นการปฏิบัติในท่าปลดดาบ การปฏิบัติในท่าปลดดาบมีทั้งหมด8จังหวะเช่นเดียวกัน เพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิบัติ ของแบบฝึกบุคคลท่าอาวุธ ขั้นแรก ให้ปฏิบัติปิดจังหวะพร้อมนับ ขบวนสวนสนาม ปลดดาบ
หนึ่ง
จังหวะที่หนึ่งให้ยกกระบี่ขึ้นเหนือศีรษะโดยให้โก่งกระบี่หันมาทางด้านหน้านิ้วหัวมือและนิ้วชี้ทางด้านขวาประคองจับกระบี่ให้อยู่ลักษณะตั้งฉากกับพื้น หัวช้างของกระบี่ให้อยู่ในอุ้งมือขวาแขนเหยียดตึงมือซ้าย คีบจับฝักกระบี่ในลักษณะทิ้งดิ่งตั้งฉากกับพื้นเช่นเดียวกัน ต่อไป
สอง
จังหวะที่สอง ให้พับมือโดยให้ กระบี่พาดมาตามแนวลำตัว โก่งกระบี่หันมาทางด้านหน้าใช้นิ้วหัวมือและนิ้วชี้ประคองให้กระบี่พาดมาตามแนว ลำตัว ตามองตรงไปด้านหน้า มือซ้ายคีบจับฝักกระบี่ลักษณะท่าตรงต่อไป
สาม
จังหวะที่สาม ให้สอดกระบี่เข้าไปในฝักกระบี่ โดยให้เหลือเว้นระยะห่างจากฝักประมาณหนึ่งฝ่ามือ ตาก้มลงไปมองที่ฝักกระบี่ ต่อไป
สี่ ห้า
จังหวะที่สี่และจังหวะที่ห้าเป็นจังหวะฟรีเพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิบัติของแบบฝึกบุคคลท่าอาวุธในขบวนสวนสนาม ต่อไป
หก
จังหวะที่6ดันกระบี่ให้สุด ลักษณะเช่นเดียวกันนิ้วหัวมือและนิ้วชี้ประคองจับ หัวช้างอยู่ใน อุ้งมือขวา ตามองตรงมาทางด้านหน้าสลัดหน้าเงยมอง ต่อไป
เจ็ด
จังหวะที่7เป็นจังหวะฟรีนะครับการปฏิบัติ เป็นจังหวะฟรีเพื่อให้สอดคล้องกับการปฏิบัติของแบบฝึกบุคคลท่าอาวุธในขบวนสวนสนามต่อไป
แปด
จังหวะที่8กลับมาอยู่ในท่าตรงโดยละมือขวาทิ้งดิ่งด้านข้างลำตัวฝ่ามือแบนราบนิ้วทั้ง5เรียงที่ติดกัน มือซ้ายคีบจับฝักกระบี่ลักษณะทิ้งดิ่งนิ้วทั้ง4เรียงชิดติดกันเช่นเดียวกัน ต่อไปเป็นการปฏิบัติในท่าติดดาบ มีทั้งหมด8จังหวะเพื่อให้สอดคล้องกับแบบฝึกบุคคลท่าอาวุธในขบวนสวนสนาม ให้นายตำรวจปฏิบัติเปิดจังหวะพร้อมนับ ขบวนสวนสนาม ติดดาบ
1 2 3 4 5 6 7 8
นะครับการปฏิบัติมีทั้งหมด8จังหวะนะครับ ต่อไปเป็นการปฏิบัติในท่าปลดดาบมีทั้งหมด8จังหวะเช่นเดียวกันเพื่อให้สอดคล้องกับแบบฝึกบุคคลท่าอาวุธ ขบวนสวนสนาม ปลดดาบ
1 2 3 4 5 6 7 8
ต่อไปเป็นการปฏิบัติในท่าติดดาบสำหรับแบบฝึกบุคคลท่ากระบี่ในขบวนสวนสนามมีทั้งหมด8จังหวะ เพื่อให้สอดคล้องกับแบบฝึกบุคคลท่าอาวุธในขบวนสวนสนาม ลำดับต่อไปให้นายตำรวจปฏิบัติเปิดจังหวะไม่ต้องนับ ปฏิบัติ เช่นเดียวกันกับการออกเสียงจังหวะในการปฏิบัติเช่นเดียวกันแต่ไม่ต้องออกเสียง ขบวนสวนสนาม ติดดาบ นะครับจะมีทั้งหมด8จังหวะนะครับการปฏิบัติเช่นเดียวกันกับการออกเสียงนะครับจังหวะในการปฏิบัติเช่นเดียวกันนะครับต่อไปเป็นการปฏิบัติในท่าปลดดาบ มีทั้งหมด8จังหวะ นะครับ ให้นายตำรวจปฏิบัติเปิดจังหวะไม่ต้องนับนะครับเช่นเดียวกับการปฏิบัติจริงนะครับ มีทั้งหมด8จังหวะจังหวะในการปฏิบัติเช่นเดียวกับการออกเสียง ขบวนสวนสนาม ปลดดาบ